หลายคนก็แสดงความยินดีที่ทราบว่าครม.เนี่ยมีมติให้สามารถพักชำระหนี้ได้ แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้เกษตรกรนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้ามีเงินก็สามารถนำไปชำระเงินต้นได้ โดยดอกเบี้ยไม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
แต่นี่เขาพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอก
ครับ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ครับ
อย่างสมมติรายได้
แล้วเขาก็ส่งได้ ดีด้วยครับ
ถ้าเราจะส่งก็ส่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ส่วนเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มองว่าการพักชำระหนี้เป็นแค่การยืดเวลาชำระหนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือไม่ได้ช่วยลดภาระหนี้สิน ถ้าเป็นไปได้บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรมากกว่าค่ะ
ปรับลดดอกเบี้ย เพราะว่าพักชำระหนี้พักเราก็ยังเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม อ๋อดอกเบี้ยก็ประมาณ เกือบแสนแหละครับทั้งต้นทั้งดอกอะไรละถ้าเรามีเราก็อันนี้ผมต้นนะ อันนี้ดอกนะเขาแต่ว่าดอกเขาจะระบุมาเลยว่าเราต้องส่งดอกตอนนี้แต่ถ้าเรามีต้นเราก็ชำระต้นไปด้วย